เรายังไม่ได้แล้วได้ตับเขาเนี่ยมีหรือเปล่า
เยี่ยมหลังนี้
ขาย ขายไปตับ
ตีนนี่ก็
ที่ <laughs>
คือหลายแต่มันบ่มันคือแถวแถวบ้านเฮาเฮ็ดคือบ่ได้หลายแบบนี้
บ้านเรามันมีสองอันก็จะตำแพร่ซื่อ
อ่า
หมู่หลายหลายบ้านนะ
ด่าเลย
สี่ เตรียมเตรียม
หน้าอันแคบมันนะ
โอ้
พอจ้อยบ้านใดจะเห็นแหละแม่จ้อยก็จะเห็นไหม
อ๋อระเบิดเลยจะว่าไปสั่งหัวมันเนี่ย
สิ้นเลยกันเนาะ โอ้น้อยๆนี่ก็ต่ำ เก่งขนาดเนาะ จะเมื่อเบิ่งไม้น้อยๆนี่ มีอยู่ขนาดสี่ห้าสิบอัน <laughs> เพื่อสิได้อันเป็น เครื่องมืออัน ตำเข้า <laughs>
บอยกับที่ได้
ใส่หลังไหน เบิ่งเนาะ
ปานก็ได้ชาวเทิง
สีบัวเนี่ย
สิ่งนะ
อืม
เฮาก็บ่ฮู้กันดอกแต่ว่าแต่ว่าเป็นสิ่งเป็นหลักสิ่ง
ลายนี่เนาะ
นะ
เชื่อสารวัตรเลยมันฮ้อนอยู่
สอดไปสอดไปสอดมาออกบนเก่า คือนุ่งเสื้อแดงไปเล่นบุญนะ
เราก็ยังมาขึ้นมาอยู่
นี่นะ
เรายังไม่ได้แล้วได้ตับเขาเนี่ยมีหรือเปล่า การจะจะขายเครื่องแม่ด้วยกระปะแล้ว มันก็กำลังสิเฮ็ดแล้วนี่
เตรียม เตรียมเตรียม
หน้าอันแคบมันนะ
โอ้ เตรียมแล้วเนาะ
เสียโป้ไปซอยนะคือสิมันอยู่ทางเทิง
ไฟไปซอย หัก หมู่ หมู่หลายเนาะบ้านนี่เฮ้ย
จะมักเลยที่ไปเป็ดไก่ก็หลายเนาะ
เออ แนวนี้ก็ยังพออยู่อยู่เนาะ อ๋อ เบิ่งหมู่หมู่หลายหลายบ้านนะ เป็นหมู่กี้เนาะ
ได้นี่ก็งามนะ
อืม นี่บรรยากาศรอบๆบ้าน อ่ะ
เจ๊บ่ คุณตาเจ๊บ่
ได้สกัดเรา
เยี่ยมหลังนี้
เพิ่นบ่ขายบ่
บ่
เพิ่นบ่ขายก็ตำหนู
ตามไปนุ่งเอง
อันนั้นเขาสิขายส่วนลายใส่เอง ตาเจาะเบิ่งบ่ บืนแต่ประดงบ่บืนแต่ อะไรตามเมือง
เบิร์น
บ่
ลายแบบนี้ก็บ่ได้ยาก
มีแต่ เฮ็ดนุ่งเองนี่กันเอาไว้เขานุ่งเองสาวผู้สาว มันยุ่งมันยากเนาะอยู่ทางตีนนี่จักมันยาก
ติ <laughs>
คือหลายแต่บ่บ่
เป็นเจ็บหู
มันคือแถวแถวบ้านเฮาเฮ็ดคือบ่ได้หลายแบบนี้
บ้านเรามีสองอันก็จะตำแพร่ซื่อ
อ่า
โอ้
เออ
ๆอันนี้จะเบิ่ง
อันนี้มันหลายลายกับหลายเส้นเฮ้ย
อืม
หลายสีเนาะ
จักไหมไม่หยังไม่ยานี่
อืม แบบนั้น
โอ้นี่เขาจะเงินนั่น ตำหูกแท้
ก็จะได้เหยียบลงอีได้เหยียบหำลงอีได้
อืม
มันนั่นนะ
นี่แหละ
นะ
นี่แต่เฮา
ฮัลโหล
อ่า
โอ้คัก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 
เป็นตามบ้านซอง
ได้เบิ่ง
ตามเลาะตามไปเลย
เบิ่งหลังอื่นต่อ
บ่บ่จ้อยบ้านใดก็เห็นมันนะจ้อยเขาจะเฮ็ดหยังจ้อย
เอาระเบิดเลยจะว่าไปสั่งนะ
เอ้า
หัวมันเนี่ยมันซบลงมาเขา
อืม
ซั่นบ่
เขาฟังซบลงตรงนั้น
ถ้าบ้านใดก็เห็นตามบ้าน
แล้วเขาก็ตีเล็กตีเล็ก
เขาเจ้า
บ้านเขาเอาตีนเขี่ยอีได้
แต่ว่ามันอันนั้นแล้วมันแตกแล้วมันเหลือแต่ฟาง
สิ้นเลยกันเนาะ โอ้น้อยๆนี่ก็ต่ำ เก่งขนาดเนาะ เชี่ยวชาญ
มีแต่ลายแบบนี้เนาะเขามักลายแบบนี้
เดินเดินเลยที่นี่มันไปจ้า
โอ้ยานเลย
นี่เป็นลายธรรมดาเนาะนี่เนาะ
ก็ยานนะจ้อย
Mộng anh này lên.
ตาเจ๊เต้
Anh này nhé thế.
หืม
Mộng nhé thế.
แน่นายบ่ มึงปลามาแล้ว
Tao mới lại nhà chồng.
เน่าก็ดังนะบ่เคยเจอแต่
Nhà con cháu ở đây kì.
คนถามว่า ซื้อเท่าใดเฮาก็บ่เคยซื้อจักเทื่อนะมีแต่เฮาอยากซื้อมาฝาก
อืม
เจิง รับออนปีออน
Tao bôi hai lại.
ฮะ
Tao bôi là cháu.
นี่แหละสปอร์ต
ตะก้อย
เครื่องมืออัน ตำข้าว
เออบันมาตาก ไปละ
<laughs>
เต้ยลงแต่
เครื่องมือตำข้าว
เอาจะได้พาไปดูไป สมพอสมพอเป็นหน้าตาไปได้สมพอ
แม่ก็
สิ้นสี่ น่าจะเป็นสี่ลายบ่ได้นะเพิ่นว่าสมพอ
เออ
เราว่าสี่ลายเราว่าสปอยนะสี่ลาย
สมพอ
ใส่หลังใด
อยู่ดิ
หลังใด
ยังได้จังนี่
อืม
มัน
ตามเบิ่งกัน
มันบ่แม่นได้
ตามหาสุดยอดสิ้น ของเมืองลาว <laughs> โอ้ย ลายนี่เฮ้ย
เอามันมันมัน
เขียวโพ
บ่นะว่าลายงามเนาะ
ลายแบบลายนะเนาะแบบลายแบบอยู่ในวัดนะนะ
ลายทองนะ
อ่าเอองามได้
งามงามงาม
งามแต่สีมันจะจืดถ้าเรา เอาสีมัน เด่นๆนะมันจะงามไปอีกแบบนึง
ให้เลย นี่เนาะลายงามเลย โอ้คัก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  นี่เป็นลายสิ้นสิ้นธรรมดาได้นี่เนาะ
แสดงว่า
จะ เมื่อเบิ่งไม้น้อยๆนี่ <laughs> มีอยู่ขนาดสี่ห้าสิบอัน <laughs> เพื่อสิได้อันเป็นอัน นี้เนาะ
แสดงว่า
คักคักคัก
แสดงว่ามื้อนี้เฮานะสิพาเลาะเบิ่งในสิ่งนี้นะ เล่นเล่น
เออ
ที่ไม้ลายมือของคนชนเผ่าบ่รู้นะ
นี่เลย สีไม้ลายมือของแต่ละหลังเนี่ย ถือว่าสูสีเนาะ สี สีบัวเนี่ย งามไปอีกแบบหนึ่งนี่ก็ได้ ตามไปอีกท่านผู้ชมตาม ทีมงานจ้อยเบ้าเล่าไป ค้นหาสุดยอด สิ้น สนเผ่าบลู เด้เริ่มหันลิ้นได้แล้วเฮากันเลย เออ ตามหาสุดยอดสิ้น
ถามเล่านี่เอ้ย
โอ้อันนี้ก็เป็นพอเนี่ย
หึ
นี่แหละสมปอย เป็นไรครับพ่อ
สุดยอด
นี่
โอ้งามเลย โอ้
เป็นเป็นแบบว่า ภาษาชนเผ่าบลูว่าสมปอยสมปอย มันเป็นสี่สีเนาะตามเบิ่งหนึ่งสองสามสี่
สี่
หนึ่งสองสามสี่
หาสีหาสี
มันจะเป็นมันเป็นขั้นมันนะนะ
งามเนาะ
เป็นล็อกมันเด้
โอ้สี่สี่ตากะโลเนาะเป็นแบบสี่ตาเนาะ
อืม สี่สี่สี่ห้องว่าง่ายครับ
เพิ่นว่าเพิ่นว่าสุสุดก้อยบ่
สมปอยสมปอย
สมปอยภาษา
อืม บ่จ้อยก็บ่ฮู้กันว่าสมปอยคือหยังเออแต่ว่ามันเป็นภาษาศัพท์ศิลป์นะนะ
ภาษาบลู สมปอย อืม
เฮาก็บ่ฮู้กันดอกแต่ว่าแท้ๆมันเป็นศิลป์เป็นละสี เห็นบ่เห็นบ่
ลายนี่เนาะ บ่มีขายบ่ลายนี่เฮ้ย
น่าจะมีขายนะไปใส่แล้ว
ถามถามถาม
บ่ เจ๊เด้
อะไรจะบอกเลย
และ
แควหลวง
ฮะ
แควหลวง
ไปลวง
แต่ว่าสุดยอดลายเด้อนี่ก็ได้ถือว่าเป็น
ก็เห็น
ไปเบิ่งเบิ่งทางนั้นไป
เห็นเขานำเสนอน่ะ
ถือว่าสิไม่สิแม่นขึ้นชื่อของบ้านแล้วเนาะ
อืมจังหวะสมปอยสมปอย
สมปอยสิแบบงามสุดยอดอีป้อยเกิด
สมปอย สมปอย
บ่ได้ว่าสิน บ่ว่าไปหามาสมปอยบ่ได้ตัวนี้สีเขียวได้ให้เขียว
เบิ่งเนาะ
คุณว่าฟ้านไปแล้วกับชาวเราเทิงว่าอย่าฟ้าน
อ่อนๆ
ปอยปอย
นี่นี่ผืนนี้กับออกมาเห็นของยาเล่นถูกใจ
หึ
งามได้ผืนนี้ใจ
คืนนี้มันโมงสิได้นอนหลับ ว่า
ใจนี่ผืนนี้ก็งามเลยใจ ลายธรรมดานี่กู
สี่
เขียวแบบอะไรสุก ตัวนี้ก็งามเลย
ปวดปวดแข้งเอายานวดมานวด ไปไปทางเซโปนแล้วก็ขึ้นมาทางที่เลยบ่อยากไปเลยทางเซโปน มัน
อ๋อ
ยังให้ถ่ายเห็น
เที่ยวสารวัตรแล้วมัน ฟ้อนอยู่
สอดไปสอดไปสอดมาออกบนเก่า
โอ้งามเลยเนาะผืนตัวนี้ก็ได้อีกตัวนี้นะงอยโอเคแล้ว
ยัง
โอเค
ยังเจ็บอยู่ตากแดดเมื่อวานมืด
ตามหาสุดยอดสิ้นต่อไป
คือสิแม่นแหละมดตัวนี้แหละงามที่สุดแล้วเราแต่งเราบ่ปีเลย
นี่ เออ
เนี่ย
เราถามว่าจะได้หลายบ่
รอซื้อไปต้อนซื้อๆเราบ่ได้ซื้อไปขาย
แต่เจ้านุ่งสิ้นเนาะเด็กน้อยตัวนี้เนาะ
จักอันยังอันอันเมียในบ้านเพิ่นว่านะ ซื้อไปฝากยังยังเราบอกซื้อเลย
ยังถามไม่ค่อยนะ
กันกัน กัน
ใช่ใช่
กันกัน
ว่า เขาจะเขาเจ้ลูกเขาจะได้ จะซื้อตังค์มา ใส่ยังกันอยู่ เออ
นั่นบนเรียนบ่
เป็นมาแต่เฮียนที่
น้องเคยตำเขาอยู่
ไม่หนักไม่ตั้ง
ไป
หกโมงเริ่มพกกันนะพกขึ้นมา ยกย่อบุญก็เอาตัว ไอ้เตียนเปาะ เพื่อล่วง วุ่นวายเห็นหรอ ฮอจะได้เห็นเลย
คือนุ่งเสื้อแดงไปเล่นบุญแล้ว
คือเจ้าซื้อนั่นเขาซื้อ ใส่ในงาน
อ๋อบ่มีเขาเจ้า
ลงใส่บาตรเนาะ
อืม
แนมก็ยาแล้วแบบเขาสนใจนะมาแต่ใส่ก็เห็นเขา
ค่อยนะค่อยมือนุ่งมีคนมาเขาเจ้าจะได้เลยก็เอามือนุ่งบ้านเนาะ นายเออจะซื้อมาให้แม่ก็
เนาะ
เขา
ชิ
เขาเฮ็ดหยังอยู่หั่นบ่ เฮ็ดดอง
แป้งให้ดอก
เขา